พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับต้องบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีวันหยุดนิ่งครับเหมือนกับเมนูอาหารที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับล้วนเป็นเมนูที่ทำง่ายมีรสชาติที่คุณผู้ชมคุ้นเคยในสไตล์แบบ Asian นะครับและนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราจะมาทำเมนูในสไตล์ Asian ร่วมสมัยไม่ให้เสียเวลาเราลงมือกันเลยดีกว่าครับเมนูแรกนะครับผมจะทำเมนูแบบไทยๆซึ่งเป็นของว่างแล้วก็ง่ายๆครับเมี่ยงที่พลประยุกต์ขึ้นมาในวันนี้พลก็นำของที่มีที่บ้านแล้วก็จับมารวมกันแล้วก็พยายาม balance ตัวรสชาติเนี่ยให้มีทั้งความครบรสนั่นก็คือเอ่อความเปรี้ยวนะครับมีรสเผ็ดนิดๆมีความหวานหน่อยๆตามสไตล์อาหารไทยครับเราจะทำเมี่ยงปูครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ส่วนประกอบของตัวน้ำเมี่ยงก่อนนะครับผมจะมีตัวน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปละลายนิดนึงในการละลายเนี่ยเราก็จะละลายพร้อมกับน้ำปลาครับเราใช้ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับมาตั้งไฟครับผมส่วนประกอบอื่นๆที่เรามีก็จะได้แก่กระเทียมแล้วก็พริกนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปโขลกค่อยๆโขลกนะครับ กลับมาดูที่ซอสก่อนนะครับตอนนี้น้ำตาลของเราละลายแล้วผมปิดไฟแล้วครับ คนนิดนึงนะครับ ตอนนี้ซอสกำลังร้อนๆอยู่เลยนะครับถ้าเราชอบให้ได้รสชาติที่เผ็ดมากๆนะครับใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยครับเหตุผลที่ผมใส่ลงไปในครกนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า ครกเนี่ย เขาอยู่ที่อุณหภูมิห้องของเราใช่ไหมครับเขาก็จะมีความเย็นนิดหนึ่ง ดังนั้นเวลาที่เราเอาออกจากหม้อใส่ลงไปในครกแล้วเนี่ยความร้อนก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นการที่ได้ล้างส่วนประกอบที่ติดครกด้วยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะคูลดาวน์ให้ให้เย็นลงอย่างรวดเร็วนะครับด้วยการใส่น้ำมะนาวครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมมี zester ที่ขูดมะนาวอยู่ที่บ้านเราใส่ลงไปกับตัวเนื้อเมี่ยงก็ได้นะครับต้องบอกว่าผิวมะนาวก็เป็นของที่ปกติเราไม่ใช้เราก็ทิ้งนะครับอันนี้เสียดายนะฮะ อันนี้ครับเป็นข้อดีของการที่เวลาที่เราทำอาหารเองเพราะว่า เราได้ใช้แบบทุกส่วนจริงๆนะครับแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ ที่เหลือก็แค่คนครับผม คนให้เข้ากันนะครับมาเตรียมในส่วนของเครื่องของเมี่ยงนะครับผมก็จะมีมะม่วงฮะมะม่วงนี่เราล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับซอยบางๆครับ เราเตรียมชามที่เราจะเอาไว้ผสมเครื่องเมี่ยงได้เลยนะครับใส่มะม่วงไป ส่วนประกอบอื่นๆนะครับอันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกเราก็ใช้ที่ขูดออกมาเป็นฝอยๆนะครับผมขูดมาเรียบร้อยละส่วนประกอบต่อมาก็ได้แก่พวกสมุนไพรเนี่ยแหละครับวันนี้ใช้โหระพาเด็ดออกมาเป็นใบๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้จากการทำอาหารไทยนะครับคืออินกรีเดียนเขาจะมีกลิ่นที่หอมๆสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ผมเลือกเป็นแนวผักใบๆจะใส่ทั้งใบก็ได้นะครับแต่เพื่อความสวยงามผมซอยสะระแหน่ครับผมตัวนี้ดัดแปลงได้เลยนะฮะตามความชอบของเราใบมะกรูดก็ดึงเส้นตรงกลางออกก่อนนะครับเพราะมันจะแข็งความชำนาญในการใช้มีดของคนแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ไม่เท่ากันอย่าไปกังวลมันนะครับ เอาให้บางไว้ก่อนใส่ลงไปด้วยนะครับสีสวยแล้วก็หอมน่ารับประทานมากๆฮะ มีเนื้อปูนะครับ แล้วเราค่อยใส่ลงไปแล้วเคล้าส่วนที่เป็นผักสมุนไพรก่อนนะครับ ใส่เนื้อปูครับเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี เราได้พอชั่นที่ใหญ่มากนะครับน้ำเมี่ยงพร้อมแล้วเครื่องพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีหอมเจียวอีกนิดนึงเอาไว้โรยหน้านะครับเดี๋ยวเราจัดจานให้สวยงามได้เลยครับ น้ำเมี่ยงของเรานะครับ เราสามารถจัดเป็นคำๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บัณฑิตนิดนึง เอาละครับก็เป็นของว่างแบบไทยๆที่ครบรสนะครับและนี่ก็คือเมนูแรกที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับกับเมี่ยงปูครับ เมนูนี้นะครับคนได้แรงบันดาลใจมาจากขนมปังหน้ากุ้งขนมปังหน้าหมูนะครับเราจะมาทำขนมปังหน้าไก่และข้าวโพดครับ เราจะต้องเตรียมขนมปังก่อนครับวันนี้เพื่อความง่ายดายนะฮะขนมปังที่ผมใช้เนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เป็นขนมปังตัดขอบอยู่แล้วครับก็จะทำให้เรามีความสะดวกสบายในการใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ยนะครับ เรานำมาผึ่งลมนิดนึง นะครับเพราะว่าขนมปังเขาค่อนข้างจะนุ่มการที่เราเอามาตากอากาศไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะแห้งลงเล็กน้อยนะฮะ การแห้งลงนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณค่าของเขาจะน้อยลงแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนต่อไปก็คือส่วนตัวน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มในสูตรนี้นะครับผมจะใช้เป็นน้ำอาจาดให้มีความใสๆทานและสดชื่นนะครับเราจะใช้น้ำส้มสายชูครับผมอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูข้าวนะครับสีจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่น้ำตาลลงไปครับผม เกลือเกลือเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนชานะครับตวงลงไปด้วย แล้วก็ตั้งไฟครับผม ในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะเตรียมในส่วนของพริกและกระเทียมนะครับกระเทียมเราก็ซอยเล็กน้อยครับนำไปโขลก พริกใช้ทั้งหมดสองเม็ดนะครับ โขลกง่ายๆนะครับ อ่าโขลกแค่นี้พอนะครับไม่ต้องแหลกมากครับแล้วผมก็จะมีแครอทนะครับซึ่งแครอทเนี่ยผมซอยไว้แล้วเรียบร้อยเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับล้างน้ำนิดนึงแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับตอนนี้กลับมาดูน้ำอาจาดของเราเดือดแล้วนะครับใสดีแล้วครับปิดไฟครับผม เราจะพักตัวน้ำอาจาดให้ เย็นลงนะครับผมถ่ายมาใส่ภาชนะง่ายๆครับโอเคแล้วก็พักไว้ครับผมก่อนที่เราจะมาเตรียมส่วนประกอบของตัวหน้าขนมปังของเรานะครับเราวอร์มน้ำมันก่อนดีกว่าครับก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะได้เลยกระทะตัวนี้เนี่ยนะครับจะต้องบอกว่าเป็นกระทะที่ทำจากสเตนเลสนะครับแล้วก็มีโครงสร้างที่หนาทีเดียวแต่รูปทรงของเขาแบบนี้ครับการที่เป็นกระทะที่กลางๆออกลักษณะคล้ายๆครึ่งวงกลมนะครับเขาจะเรียกกันว่า wok ครับ wok ก็เป็นทรงกระทะที่นำความร้อนได้ รวดเร็วและผัดอะไรในลักษณะที่เราผัดแบบรวดเร็วไม่ใช้เวลานานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนหน้าของตัวทอดมันนะครับผมมีไก่บดนะครับผมจะใส่ข้าวโพดลงไปครับข้าวโพดเนี่ยเวลาที่เราหั่นนะครับคุณผู้ชมเราอย่าหั่นทั้งเม็ดเพราะว่าเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเขาหลุดออกมาทั้งเมล็ดเนี่ยครับแล้วนำลงทอดเนี่ยมันจะชอบระเบิดและดีดใส่เรานะครับเราจะต้องคว้านข้าวโพดนะครับให้ขาดกลางเมล็ดก่อนครับเราจะต้องมีแป้งข้าวโพดนะครับแล้วผมก็จะใส่เบกกิ้งโซดาครับให้เขามีความกรอบนิดๆนะครับ ไม่ต้องเยอะครับผมใส่ลงไปแค่ครึ่งช้อนชาใส่เกลือช้อนชาหนึ่งครับคนเล็กน้อยครับผมคนให้กระจายตัวกันนะครับร่อนนิดหนึ่งก็ได้ครับ การร่อนก็คือช่วยให้เบกกิ้งโซดากระจายตัวกันได้แน่ๆนะครับไข่ครับใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง พริกแกงพริกแกงเนี่ยครบรสมากๆถ้าเราคิดถึงเครื่องปรุงที่อยู่ในพริกแกงนะครับว่ามีสมุนไพรมี เครื่องเทศเยอะแค่ไหนนะฮะโอ้โหหลากหลายรสมากทีเดียวแล้วขยำนิดนึงครับ ขยำส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันอันนี้ครับเราลองหยุดหยิบขึ้นมาดูเราจะสังเกตว่ามันไม่มีพริกแกงที่แบบยังเป็นก้อนๆอยู่ก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปโปะที่หน้าขนมปังแล้วครับ เอาส่วนประกอบเนี่ยฮะทาลงบนขนมปังครับสูตรนี้นี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาผักชีนะฮะแปะลงไปครับ ตัดครึ่งครับเอาละละพร้อมทอดแล้วครับเวลาที่เราทอดเราเอาหน้าลงครับ มาดูที่น้ำอาจาดนะครับพริกกระเทียมที่โขลกไว้ใส่ลงไปเลยครับรวมถึงแครอทนะฮะที่ซอยไว้ก็ใส่ลงไปเช่นเดียวกันครับกลับมาดูขนมปังของเรานะครับผ่านไปสักสองนาทีเราพลิกหน้าครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ต้องทอดนานนะครับแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วฮะกรอบและสีสวยดีแล้วตักขึ้นจากน้ำมันนะฮะเวลาตักขึ้นจากน้ำมันระวางคว่ำก็ได้นะครับให้น้ำมันส่วนเกินเนี่ยไหลออกครับ จัดลงจานสวยๆครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นอีกหนึ่งรสชาติสไตล์ Asian นะครับที่พลนำมาฝากในวันนี้ไม่ยากเลยครับลองทำดูนะครับขนมปังหน้าไก่และข้าวโพดครับ มาเมนูเส้นบ้างนะครับเอาใจคนที่ชอบอาหารจานเส้นนะครับผมจะทำเมนูที่มีชื่อว่าลิงกวินี่ซอสเห็ดหอมสไปซี่นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาเตรียมน้ำที่ใช้สำหรับลวกเส้นพาสต้าก่อนนะครับจะต้องใส่เกลือลงไปเล็กน้อยด้วยนะครับเกลือก็ถือเป็นการปรุงรสเส้นที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นเส้นลิงกวินี่นะครับเส้นลิงกวินี่ก็จะมีลักษณะนี้ครับผม จะเป็นเส้นที่มีลักษณะคล้ายๆกับพาสต้าตัวสปาเกตตี้นะครับแต่ตัวเส้นของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่แบนๆครับจะสังเกตนะฮะว่าเขามีความยาวแต่ปลายเส้นเนี่ยจะแบนครับลิงกุนี่เนี่ยมีความหมายเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า small tongue ครับ tongue ที่หมายถึงลิ้นเนี่ยครับเขาจะเปรียบเป็นเหมือนว่าเป็นลิ้นเล็กๆนะฮะแต่ถ้าเผื่อเจอใครลิ้นยาวขนาดนี้ก็วิ่งหนีแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวถ้าเผื่อน้ำเราเดือดเราก็จะนำเส้นตรงนี้ครับลงไปลวกให้ได้ระดับออเดนเต้ครับซึ่งสำหรับตัวนี้ใช้เวลาทั้งหมดเก้านาทีนะครับระหว่างตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะครับส่วนต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือเห็ดหอมครับผม อันนี้ด้วยเลยก็ได้นะฮะอันนี้เป็นฟองเต้าหู้แบบแห้งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ในการแต่งหน้านะครับ สำหรับตัวเห็ดหอมเนี่ยนะฮะ เราใช้เป็นเห็ดหอมแห้งต้องบอกว่าเห็ดหอมแห้งเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่ต่างจากเห็ดหอมสดนะครับต้องแล้วแต่คนชอบจริงๆแต่สำหรับการใช้แบบแห้งเนี่ยครับเวลาที่เราปรุงส่วนหนึ่งที่เราจะได้ก็คือว่าความหอมของเขาเนี่ยครับจะลงไปอยู่ในตัวน้ำซอสด้วยนะครับซึ่งในการใช้ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือนำมาแช่น้ำให้พองตัวซะก่อนนะครับในสูตรนี้ผมใช้ทั้งหมดหกดอกนะครับน้ำลวกเส้นพาสต้าเรา เดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เส้นลงไปได้เลยครับ จับเวลานะครับผมเก้านาทีให้ได้ระดับออเดนเต้นะฮะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำซอสเลยครับเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะครับอันนี้เรามีหมูสับนะครับมี ขิงซอยแล้วก็มีพริกซอยครับแล้วผมก็มี หอมใหญ่นะครับเราซอยเป็นเส้นๆมีกระเทียมสับนะครับเตรียมส่วนประกอบของน้ำซอสนะครับอันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่ครับเราจะปรุงไว้เลยง่ายๆนะครับใช้โชยุประมาณหนึ่งช้อนชาครับปรุงรสด้วยซอสฮอยซินนะครับเป็นซอสแบบจีนครับแล้วก็โคชูจังแบบเกาหลีฮะ เรียกว่ามาทุกชาติเลยนะครับ คนไว้นะฮะไม่จำเป็นต้องละลายดีก็ได้นะครับเรามีแป้งข้าวโพดนิดนึงที่ทำให้ตัวน้ำซุปของเราเหนียวนะครับก็ใส่น้ำเปล่าไว้เล็กน้อยครับตั้งกระทะให้ร้อนดีครับน้ำมันสองช้อนโต๊ะครับเห็ดหอมของเรา เอ่อต้องบอกว่านุ่มดีแล้วนะครับซอยเป็นเส้นครับมาผัดซอสกัน กระเทียมหอมใหญ่ครับผม ยังไม่ต้องนุ่มดีก็ได้นะครับใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้ลงไปครับตามด้วยขิงพริกแล้วก็เนื้อหมูบดครับ เสร็จแล้วนะครับเราใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้เนี่ยฮะผสมให้เข้ากันอยู่แล้วลงไปเลยครับผมใส่เกลือเพิ่มเล็กน้อยครับพริกไทยครับคนตัวซอสให้เข้ากันดีนะครับแป้งข้าวโพดครับที่เราผสมไว้ใส่ลงไปครับผมใส่เยอะนิดนึงนะครับเพราะเราต้องการซอสที่มีความหนาครับใช้ได้แล้วครับผมปิดไฟได้เลยฮะเส้นพาสต้าผมก็จะได้แล้วนะครับเราไม่ต้องเอาเส้นไปล้างน้ำเย็นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราจะเสิร์ฟร้อนๆอย่างนี้เลยครับตักลงจานครับแบ่งเป็นสองพอชั่นนะครับ ในน้ำต้มเส้นนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับนำผักบอกชอยนะครับใส่ลงไปต้มครับเราใส่ด้านที่เป็นก้านลงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ลงไปทั้งต้นครับผม สำหรับตัวฟองเต้าหู้นะฮะเดี๋ยวเราจะทอดง่ายๆครับก็ตั้งน้ำมันครับผมเอาล่ะตอนนี้น้ำมันของผมร้อนดีแล้วฟองเต้าหู้ครับใส่ลงไปทอดครับอันนี้เป็น option นะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะฮะตักขึ้นมาพักครับ ผักของเราก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกัน บอกชอยต้นใหญ่ๆนะครับผ่าครึ่ง ก็เป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับ เตรียมส่วนประกอบให้พร้อมลงมือทำตุ้มเดียวเสร็จอันนี้เป็น option นะครับถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้ครับน้ำมันพริกนะครับนิดนึงให้สีเขามีการตัดหน่อย แล้วก็นี่แหละครับฟองเต้าหู้กับกรอบนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูเส้นสไตล์ Asian ร่วมสมัยและนี่ก็คือลิงกวินี่ซอสเห็ดหอม spicy ครับ เมนูสุดท้ายของหวานนะครับแหมเป็นของหวานที่มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับเราจะทำขนมโตเกียวกันครับซึ่งตัวไส้เนี่ยจะเป็นคัสตาร์ดชาไทยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะฮะอันนี้ผมก็จะมีผงที่เอาไว้ชงชาไทยชานมนะครับเราจะใส่ลงไปพร้อมกับนมครับเพื่อที่ให้ตัวชาเนี่ย infuse นะครับ รสเข้าไปอยู่ในตัวนมนะฮะใช้ไฟอ่อนๆครับไปเรื่อยๆครับส่วนประกอบต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวของไข่ครับไข่เราใช้สามฟองแต่ในสามฟองเนี่ยเราจะใช้แค่ ไข่แดงเท่านั้นครับ น้ำตาลทรายนะครับตีให้เข้ากัน แล้วจึงค่อยใส่แป้งสองตัวนะครับซึ่งได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งข้าวโพด แล้วก็ตีต่อครับให้เข้ากันดี กลับมาที่ชานมของเรานะครับพอเริ่มร้อนนะครับปิดไฟได้เลยไม่ต้องให้เดือดพล่านนะครับเอาละเทลงไปครับคนให้เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาตีให้เป็นตัวคัสตาร์ดนะครับกรองครับผมนี่นะฮะ คัสตาร์ดสูตรนี้นะครับผมจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเผื่อความหวานไว้เล็กน้อยให้ส่วนประกอบอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบพิเศษของวันนี้เลยครับนั่นก็คือ white chocolate ครับ white chocolate ที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็น white chocolate compound ครับต้องบอกว่าสำหรับตัว white chocolate compound นะครับก็จะทำให้ความหวานของเจ้ารสชาไทยคัสตาร์ดของเราเนี่ยครับมีความกลมกล่อมแล้วก็นัวๆเนียนๆมากยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าการที่เราจะใส่น้ำตาลธรรมดาลงไปครับเราก็เอาจากห่อครับแล้วเราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เอาละละสำหรับสูตรนี้นะครับพลใช้อยู่ประมาณยี่สิบกรัมเราก็เตรียมไว้อย่างนี้เลยครับอ่ากลับมานะฮะตอนนี้ของที่อยู่ในหม้อเราตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งคนเจ้าตัวคัสตาร์ดของเรานะครับให้ข้นแล้วก็สุกดีครับหม้อที่เราใช้นี่ต้องเป็นสเตนเลสนะครับเราอย่าใช้หม้ออลูมิเนียมในการคนคัสตาร์ด หรือว่าพวกหม้อเคลือบหรืออะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเราจะใช้เราก็ต้องระวังในเรื่องของตัวตะกร้อนะครับต้องไม่ทำลายพื้นผิวไม่งั้นคัสตาร์ดของเราจะมีพวก เศษวัสดุอะไรหลุดลงมาอยู่ในเนื้อด้วยนะฮะ พอข้นขึ้นแล้วเราลดไฟนะครับในเนื้อคัสตาร์ดของผมจะมีเกล็ดชาเล็กๆนะครับเนื่องจากว่าตัวที่ผมใช้กรองเนี่ยตะแกรงรูจะไม่ถี่มากเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดเราต้องการไม่ให้มีเศษของชาตกลงไปเลยเนี่ยเรากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ สุกดีแล้วนะครับเอาละ ยกออกจากความร้อนนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คืออะไรครับ ใส่เจ้า white chocolate นี่แหละครับลงไปครับ แล้วก็คนให้ละลายนะครับเป็นเนื้อเดียวกันครับ ตอนนี้คัสตาร์ดของเราร้อนอยู่นะครับ โอ้กลิ่นหอมมากๆแล้วก็มีรสชาติหวานจากช็อกโกแลตนะครับเรามาดูเนื้อสัมผัสนะครับตอนนี้ขณะที่ยังร้อนๆเนี่ยนะครับเขาจะเหลวประมาณนี้พอเย็นตัวลงเนี่ยครับจะเหนียวพอที่จะเป็นไส้ของเจ้าตัวขนมโตเกียวของเราครับถ่ายออกมาใส่อีกภาชนะหนึ่งนะครับเพื่อให้เย็นตัวเร็วขึ้นครับ เวลาที่เราพักคัสตาร์ดให้เย็นตัวลงนะครับแล้วเรา ไม่ต้องการให้ตัวหน้าของเขาแห้งนะครับให้เราใช้พลาสติกถนอมอาหารแต่ต้องเป็นพลาสติกถนอมอาหารที่ทนความร้อนได้นะครับปิดลงไปที่ผิวหน้าเลยครับผมการปิดลงไปที่ผิวหน้าเนี่ยนะครับจะทำให้ตัวคัสตาร์ดเนี่ยไม่สัมผัสกับอากาศครับแล้วก็พักไว้ให้เย็นลงนะครับมาทำตัวแป้งแพนเค้กนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผงฟูและเบกกิ้งโซดาลงไปนะครับอย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ไม่เยอะครับ คนนิดหนึ่งนะครับให้ส่วนประกอบกระจายตัวกันนะครับสำหรับของเหลวนะครับก็ไข่ไก่ทั้งฟองนมสดครับผม น้ำตาลทราย และสุดท้ายนะครับเราก็จะมีกลิ่นหอมของวานิลาครับวานิลาที่ผมใช้เนี่ยเป็น pure vanilla extract ก็แล้วแต่เลยนะครับจริงๆแล้วมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น imitation ราคาจะถูกกว่าแต่วันนี้ผมใช้แบบ pure เลยนะครับซึ่งสกัดจากวานิลาแท้ๆใส่ไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวก็หอมแล้ว ตีส่วนประกอบนะครับจากตรงกลางค่อยๆออกวงนอกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ฮะ เรามีของแค่สองอย่าง มีคัสตาร์ดนะครับตอนนี้ก็เย็นลงบ้างแล้วนะครับกระทะของเราร้อนแล้วนะฮะ ผมทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาเราต้องใช้ไฟอ่อนๆเพื่อให้มั่นใจว่าแป้งของเราสุกดีครับม้วนครับผม นี่นะฮะ เรียบร้อยหนึ่งชิ้น ต้องบอกว่าสูตรหนึ่งเนี่ยน่าจะทำได้สักประมาณห้าสิบชิ้นนะครับ เดี๋ยวจัดจานกันเลยดีกว่าครับ การที่เราทำบางสักขนาดนี้เนี่ยนะครับแป้งเขาก็จะกรอบทีเดียวนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับโตเกียวชาไทยต้องบอกว่าขนาดที่ผมทำเนี่ยไม่ได้เรียกว่าขนาดพอดีคำนะครับแต่เรียกว่าขนาดพอดีสองคำก็ได้ครับ โอ้ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ การสร้างสรรค์หรือการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำอาหารนะครับจะทำให้เราพัฒนาฝีมือของเราไปในตัวนะครับ อย่างวันนี้นะครับที่ผมนำประสบการณ์มาผสมผสานเมนูใหม่ๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่เราลองเปลี่ยนวิธีการคิดนะครับก็จะสามารถทำให้เราพบเมนูใหม่ๆได้อย่างแน่นอน วันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารรูปแบบไหนนะครับ แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆครับ กดตรงนี้เลยครับ